เฮ้ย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 แกเพิ่ง4 ขวบเองนะเว้ย คือสิอาการออกไวแท้นอ จะทำยังไงเมื่อลูกคุณแอบมักสาวโต๊ะข้างๆ แม่แม่เบิ่งเบิ่งว่าซาน กินไปก็เขินไปแอบมองสาวไป แต่ว่าเขาบ่เบิ่งเจ้าของบัดนี้ พุ้นน่ะแววตายักคิ้วกระดึกกระดึกใส่เขา แต่ว่าเขาคาแต่กิน เขาบ่เหลียวเบิ่งเจ้าของ พ้วนพ้วน เอ้ย มาเป็นตาซัง มาเป็นตาเงิดแท้ละ เริ่มหน้าบูดหน้าบึ้งแล้ว เอ้า เขาคือบ่หันมาเบิ่งเจ้าของจักเทื่อ กินก่อนดีกว่าจะได้โตทันเขา ก็จะคิดแบบนี้เนาะ โต๊ะข้างๆ รุ่นใหญ่กว่าเด้ กินไปก็ซ่อมเขาไป แต่เขาไม่หันมามองแม้แต่หางตา นี่แน่ ส่งจุ๊บให้ซะเลยเพื่อเขาสิได้ยิน อีแม่ก็ฟินไปนำ มึงก็สิโพดสิโพดดอก เอาตาหน่อยแท้ พ่อเหลียวเบิ่งพ่อจนส่ายหน้า ถึงเวลากลับแล้วพ่อก็เลยว่าไปย่างไปโต๊ะเขาไป ไปเซบายบายไป อย่างน้อยเขาก็สิได้เห็น ย่างไปเขินไป ย่างไปบิดไป โอ้ย สิฮอดโต๊ะเขาจักเทื่อบ่น้อ บัดนี้จีบสาวจั่งใดมาจีบแนวนี้ ไม่ทันใจอีแม่เลย ตอนแม่จีบพ่อแม่ย่างใส่เลยเด้ ปานสิว่า ผู้สาวก็คาเล่นแต่โทรศัพท์บ่เหลียวเบิ่งผู้บ่าวเลย ได้แต่ยกมือบายบาย แต่เขาก็บ่เหลียวเบิ่งคือเก่า เอ้า คือบ่เหลียวเบิ่งกูแน่ มาเมือโลดแม่ ผู้สาวติดโทรศัพท์ อะไรอาวรณ์ โบกมืออีกจักเทื่อกันนะ เพื่อเขาสิเห็น มิดจัด